สวัสดีครับ พบกับอีหยังวะบรูแลบกันอีกแล้ว ในคลิปนี้เราจะมาดูวิธีการต้ม New England IPA ด้วยหม้อต้มไฟฟ้านะครับ เนื่องจากคลิปก่อนเนี่ยผม มีปัญหานิดหน่อย เพราะว่าคุณพ่อเข้าโรงพยาบาลนะครับ admit อยู่หลายวัน ทำคลิปออกมาเนี่ยเพื่อนๆก็ทักกันมาว่ามันไม่ค่อยละเอียดนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะมา remaster คลิปตัวนั้นใหม่นะครับ ใครที่ไม่สนใจก็กดข้ามไปเลยนะครับ คลิปนี้อาจจะไม่ต้องดูก็ได้ แต่ในคลิปนี้ก็จะมีเกี่ยวกับอุปกรณ์การต้ม ค่าใช้จ่ายของอุปกรณ์ แล้วก็รายละเอียดการต้มอย่างละเอียดนะครับ สนใจติดตามชมก็ ไปกันต่อครับ ก่อนอื่นเรามาดูเรื่องอุปกรณ์ก่อนนะครับว่ามีอะไรบ้าง สำหรับอุปกรณ์ที่ใช้และราคาก็จะมีดังนี้ครับ ชุดหม้อต้ม ผมซื้อชิ้นส่วนต่างๆมาประกอบเอง ราคาก็จะถูกกว่าแบบสำเร็จรูป ซึ่งผมนำมาประกอบกับชุดฮีตเตอร์ไฟฟ้า เพื่อความสะดวกในการควบคุมอุณหภูมิ นอกจากนั้นแล้วผมยังใช้แผ่นโฟม อี วี เอ มาครอบทับตัวหม้อต้มเพื่อรักษาอุณหภูมิ และใช้ตะกร้ากรองสเตนเลสเพื่อกรองมอลต์และฮอปในขณะต้มด้วย นอกจากนั้นผมได้ติดบาซูก้าเข้ากับ ball valve ที่ตัวหม้อต้มเพื่อกรองหยาบก่อนถ่ายเท wort ในการ rehydrate ยีสต์ผมจะทำในขวดชมพู่ และใช้เครื่องกวนสารที่ทำเอง ชุดลดอุณหภูมิหรือ wort chiller ทำจากท่อทองแดงขนาด สอง หุน ใช้ร่วมกับปั๊มน้ำ ขณะทำการ mashing ผมจะใช้ปั๊มน้ำ food grade วนน้ำภายในหม้อต้ม อุปกรณ์สำหรับถ่ายเทของเหลวอื่นๆก็จะมีพวกกาลักน้ำหรือ auto siphon ท่อ พี อี และสายยางซิลิโคนขนาดต่างๆ สำหรับวนน้ำในหม้อต้มและถ่ายเทถังหมัก อุปกรณ์สำหรับบรรจุขวดก็จะมีปากกาบรรจุขวดผมเลือกใช้แบบสเตนเลสและเครื่องปิดฝาจีบแบบก้ามปู เพราะคลิปนี้เราจะบรรจุลงขวดแทนการบรรจุใน keg นะครับ ถังหมักที่ใช้ในวันนี้ก็จะมีถังบรรจุขนาด ยี่สิบ ลิตร พร้อมติด airlock และถังน้ำดื่มทรงคาร์บอย ซึ่งผมก็ได้ทำการเจาะฝาถังเพื่อติด airlock เช่นกัน สำหรับการควบคุมอุณหภูมิตู้แช่ ผมเลือกใช้กล่องควบคุมอุณหภูมิ เอส ที ซี หนึ่งพัน อุปกรณ์อื่นๆที่ใช้ก็จะมีพวกไม้พาย ใช้สำหรับกวนน้ำคนมอลต์ในขณะต้ม อาจจะมีหม้อต้มน้ำสำหรับ sparge หรือถ้วยสแตนเลสสำหรับต้มน้ำตาลสำหรับ priming sugar เครื่องชั่งน้ำหนักสำหรับชั่งตวงมอลต์และฮอป รวมไปถึงแร่ธาตุต่างๆนอกจากนั้นก็ยังมีพวกเครื่องวัดอุณหภูมิแบบเข็มแบบดิจิตอลเครื่องเปิดฝาถังที่ล็อกสายยางกรวยกรอกน้ำ สุดท้ายก็จะเป็นพวกอุปกรณ์สำหรับวัดค่าต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น พี เอช เอส จี และองศาบริก อุปกรณ์ที่กล่าวมาทั้งหมดผมใช้งบประมาณไปราวๆ แปดพัน กว่าบาทครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดการต้มกันเลยครับ น้ำที่ใช้จะเป็นน้ำกรอง อาร์ โอ เพื่อความง่ายในการปรุงแต่งนะครับ batch นี้มีขนาด ห้า แกลลอนหรือประมาณ ยี่สิบ ลิตร ก็จะต้องใช้น้ำประมาณ สามสิบ ลิตรครับ ในการปรุงน้ำผมจะใช้แมกนีเซียมซัลเฟต สองจุดห้า กรัม แคลเซียมซัลเฟต หนึ่ง กรัม และแคลเซียมคลอไรด์ สอง กรัม นอกจากนั้นอาจจะใส่แคมเดนเพื่อลดค่าคลอรีนในน้ำสักหนึ่ง tab ก็ได้ครับ สำหรับ grain ที่ใช้ในวันนี้ก็จะมี Pale Ale สี่จุดห้า กิโล Carapils สองร้อย กรัม Flake Berry สี่ร้อยห้าสิบ กรัม Flake Oat สี่ร้อยห้าสิบ กรัม และ Flake Wheat สี่ร้อยห้าสิบ กรัม จากนั้นผมจะเทน้ำลงหม้อต้ม แล้วทำการวัดค่า pH ก่อนที่จะทำการปรุงน้ำนะครับ นอกจากนั้นอาจวัดอุณหภูมิของน้ำด้วย เมื่อเรียบร้อยแล้วผมจะทำการเท grain ต่างๆลงในหม้อต้ม โดยค่อยๆเทและค่อยๆคนไม่ให้ grain จับเป็นก้อน จากนั้นเพิ่มอุณหภูมิหม้อต้มไปเป็น สี่สิบ องศาเซลเซียส ในขณะที่ทำการ mashing อยู่เนี่ย ผมจะใช้ปั๊มวนน้ำในหม้อต้มด้วยนะครับ ในขณะที่วนน้ำผมก็จะใช้ไม้พายคน grain ต่างๆไม่ให้จับตัวกันเป็นก้อน แล้ววัดค่า pH ว่าได้ตามที่ต้องการหรือไม่ หากค่า pH ยังสูงไปสามารถเติม lactic acid เพื่อลดความเป็นด่างของน้ำ เมื่ออุณหภูมิขึ้นถึง สี่สิบ องศา ผมจะทำการ blow in ที่อุณหภูมินี้เป็นเวลา ยี่สิบ นาที จากนั้นผมจะเพิ่มอุณหภูมิหม้อต้มไปที่ สี่สิบห้า องศา เมื่ออุณหภูมิสูงถึง สี่สิบห้า องศาแล้ว ผมจะรักษาอุณหภูมินี้ไว้เป็นเวลา สามสิบ นาที เพื่อทำ beta glucan rest เนื่องจากผมเพิ่งทดลองต้มในหม้อต้มไฟฟ้า DIY ดังนั้นแล้วผมจะคอยเช็คอุณหภูมิ wort ว่าตรงกับกล่องควบคุมอุณหภูมิหรือไม่ ซึ่งก็ราบรื่นดีไม่มีปัญหาใดๆ จากนั้นผมจะเพิ่มอุณหภูมิหม้อต้มไปที่ หกสิบเจ็ด องศาเพื่อทำ protein rest ในช่วงนี้พอมีเวลาก็ไปต้มน้ำเตรียมไว้สำหรับการ rehydrate ยีสต์ เมื่อต้มเสร็จก็นำไปลดอุณหภูมิ ก่อนนำไปรักษาอุณหภูมิให้ได้ประมาณ ยี่สิบ องศาเซลเซียส จากนั้นทำการเพิ่มอุณหภูมิไปที่ หกสิบแปด องศา แล้ว Saccharification Rest ในอุณหภูมินี้ หกสิบ นาที ช่วงเวลา หกสิบ นาทีนี้ผมเรียกว่าเป็นช่วงพักตามอัธยาศัย จากนั้นเพิ่มอุณหภูมิไปที่ เจ็ดสิบเจ็ด องศา แล้วรักษาอุณหภูมิไว้เพื่อทำการ mash out เป็นเวลา สิบ นาที หลังจากที่ mash out เรียบร้อยแล้ว ยกตะกร้ากรองขึ้นพักไว้บนปากหม้อ รอให้ wort ไหลออกให้หมด อาจใช้ไม้พายช่วยเค้น grain เพื่อให้ wort ไหลออกมาให้มากที่สุด ไม่ต้องกลัวเรื่องรสฝาด แรงกดเท่านี้ไม่มากพอ ที่จะได้แทนนินเยอะขนาดทำให้รสฝาด สำหรับเพื่อนๆที่ใช้หม้อต้มขนาดเล็ก อาจทำการ sparge โดยใช้น้ำอุณหภูมิ เจ็ดสิบห้า องศาในขั้นตอนนี้ แต่เนื่องจากหม้อต้มของผมมีขนาดใหญ่ ผมจึงสามารถต้มน้ำปริมาณ ยี่สิบแปดถึงสามสิบ ลิตร ได้เลยโดยไม่ต้องทำการ sparge ขั้นตอนต่อไปผมจะเริ่มใส่ hop แล้วนะครับ โดยในชุดแรกเนี่ยผมจะใส่ Citra ศูนย์จุดสอง ออนซ์ โมเสก ศูนย์จุดสอง ออนซ์ และ Amarillo อีก ศูนย์จุดสอง ออนซ์ จากนั้นผมจะทำการเพิ่มอุณหภูมิไปที่ แปดสิบสี่ องศา แล้วทำการต้มที่อุณหภูมิ แปดสิบสี่ องศานี้ไปอีกประมาณ หกสิบ นาที หรือจนกว่าจะได้ค่าน้ำตาลที่ต้องการ ในระหว่างนี้เราจะไป rehydrate ยีสต์กัน โดยนับหลังจากนี้อุปกรณ์ที่ใช้สัมผัส wort ทุกอย่างจะต้องทำการฆ่าเชื้อทุกชิ้น ผมจะใส่ยีสต์ nutrient หนึ่ง กรัม ลงในน้ำที่เตรียมไว้และกวนน้ำ จากนั้นปิดเครื่องกวนสาร แล้วเติมยีสต์ลงไปในขวด ทิ้งเอาไว้ สิบห้า นาที จากนั้นเปิดเครื่องกวนสารอีกครั้ง กลับมาที่หม้อต้ม เติมยีสต์ nutrient ยี่สิบ กรัม และ Whirlfloc หนึ่ง tab นำ wort chiller ลงหม้อต้ม แล้วทำการลดอุณหภูมิให้เหลือ เจ็ดสิบสอง องศา เมื่ออุณหภูมิลดลงมาเหลือ เจ็ดสิบสอง องศาแล้ว ผมจะทำการเติมฮอปชุดที่สอง โดยฮอปในชุดนี้จะมี Saaz หนึ่ง ออนซ์ Citra ศูนย์จุดสาม ออนซ์ Mosaic หนึ่งจุดสาม ออนซ์ และ Amarillo หนึ่งจุดสาม ออนซ์ จากนั้นรักษาอุณหภูมิที่ เจ็ดสิบสอง องศาไปอีก ยี่สิบ นาที เมื่อครบ ยี่สิบ นาทีแล้วให้ถอดแจ็คเก็ตหม้อต้ม แล้วใช้ wort chiller ลดอุณหภูมิให้เหลือ ยี่สิบ องศา เมื่ออุณหภูมิลดลงมาเหลือ ยี่สิบ องศาแล้ว ให้ถ่าย wort ลงถังหมัก เติมยีสต์และติด airlock แล้วนำถังหมักเข้าตู้แช่ และรักษาอุณหภูมิไว้ที่ สิบแปดถึงยี่สิบ องศา เราจะหมักทิ้งไว้ที่อุณหภูมินี้เป็นเวลาประมาณ สองถึงสาม วัน รอให้ยีสต์ทำงานถึงระดับ High Krausen หรือสังเกตว่ายีสต์ทำงานผ่านในระดับที่เกิดฟองสูงสุด จากนั้นเราจะทำการฆ่าเชื้ออุปกรณ์ทุกอย่าง รวมไปถึงอากาศรอบๆถังหมัก แล้วเราจะทำการ dry hop โดยฮอปในชุดนี้เราจะใช้ Saaz หนึ่ง ออนซ์ Citra ศูนย์จุดห้า ออนซ์ Mosaic หนึ่งจุดห้า ออนซ์ และ Amarillo หนึ่งจุดห้า ออนซ์ แล้วทำการหมักต่อไปอีก หก วัน เมื่อครบ หก วันแล้วจะทำการย้ายถังหมัก หรือ second fermentation จุดประสงค์ก็คือแยกยีสต์ที่ตายแล้ว เพื่อลดกลิ่นไม่พึงประสงค์ รวมไปถึงแยกกากตะกอนอีกด้วย เพื่อนๆหลายท่านถามว่ามันจำเป็นเหรอที่จะต้องทำ second fermentation ซึ่ง brewer ในไทยหลายๆท่านเองก็บอกว่ามันไม่จำเป็น แต่สำหรับผมคิดว่าทำดีกว่าครับ เพียงแต่ในขั้นตอนการทำเนี่ย นอกจากจะต้องระมัดระวังเรื่องความสะอาดแล้ว ก็ต้องระวังไม่ให้อากาศภายนอกเข้าไปอีกด้วย ใครที่มี ซี โอ ทู อาจเอามาช่วยในเรื่องนี้ได้ เมื่อย้ายถังเรียบร้อยแล้วเราจะทำการ cold cast โดยลดอุณหภูมิไปที่ สาม องศา แล้วรักษาอุณหภูมินี้ไว้อีก สาม วัน เมื่อ cold cast เรียบร้อยแล้ว เราจะเตรียมกระบวนการ carbonation โดยใช้วิธี priming sugar นะครับ ในวันนี้เราจะใช้น้ำตาลเด็กซ์โตส หนึ่งร้อยยี่สิบห้ากรัม ต่อน้ำ สองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร ทำการต้มและลดอุณหภูมิ นำเข้าตู้แช่และรักษาอุณหภูมิไว้ที่ประมาณ ยี่สิบ องศา ในระหว่างนั้นเราจะมาเตรียมอุปกรณ์สำหรับบรรจุขวดกันนะครับ โดยสิ่งที่ต้องเน้นย้ำเสมอๆก็คือความสะอาด อุปกรณ์ทุกชิ้นจะต้องผ่านการฆ่าเชื้อด้วยน้ำยา Star San ไม่ว่าจะเป็นฝาจีบบรรจุขวด ขวดที่ใช้ผมก็จะใช้วิธีฆ่าเชื้อโดยการต้มในน้ำเดือด แล้วผึ่งไว้ให้แห้ง ปากกาบรรจุขวดผมก็ทำความสะอาดและแช่ในน้ำยา Star San รวมไปถึงเครื่องปิดฝาจีบด้วย เพราะความสะอาดเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในการบรรจุ นอกจากนั้นผมยังใช้น้ำยา Star San ฉีดพ่นไปที่อากาศรอบๆบริเวณบรรจุขวดอีกด้วย ผมจะใช้ syringe ในการตวงน้ำตาลเด็กซ์โตรสที่เราได้เตรียมไว้ โดยปริมาณที่ใช้คือ สิบ มิลลิลิตรต่อขวดขนาด หกร้อยหกสิบ มิลลิลิตร ก่อนประกอบหัวบรรจุขวด ผมก็จะทำการพ่นน้ำยา Star San อีกครั้ง โดยพ่นเข้าไปภายในหัวบรรจุขวด แล้วคว่ำลง แล้วพ่นบริเวณรอบๆหัวบรรจุขวดอีกครั้ง จากนั้นทำการพ่นน้ำยา Star San ไปที่บริเวณฝาถัง ก่อนที่จะทำการเปิดฝาถัง เมื่อเปิดฝาถังหมักให้ปิดแง้มๆเอาไว้นะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้สัมผัสอากาศภายนอก จากนั้นก็สามารถเริ่มทำการบรรจุขวดได้เลย อ้อ ผมลืมบอกไปหากเพื่อนๆมีฉลาก ควรติดฉลากก่อนทำการบรรจุนะครับ เพราะเมื่อบรรจุแล้วขวดอาจเย็นและมีไอน้ำออกมาทำให้ติดยาก เมื่อทำการบรรจุขวดเรียบร้อยแล้ว ให้นำกลับเข้าตู้แช่ โดยตั้งอุณหภูมิไว้ที่ สิบแปด องศา เป็นเวลา สาม วัน จากนั้นให้ลดอุณหภูมิให้เหลือ สี่ องศา แล้วแช่ทิ้งไว้ที่อุณหภูมินี้อีกเป็นเวลา เจ็ด วัน โอเคครับ สำหรับวันนี้คงพอเพียงเท่านี้ หวังว่าข้อมูลที่นำเสนอในวันนี้จะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ